Hello. Yeah, yeah, one for them, one for mom. So just give her. Then, then everything she can do inside. Yeah, that she walk. Yeah. ห่วยอย่าเผาเข้าไรไว้ยังบ่เลือกสะดอกเลือกเร็วแท้ไอ้ตัวนี้เป็นตาตีแท้วะเออนะ
อันที่ว่าเขาเสียบใส่แบตนะ
เออไปซะไปนะเบิ่งโอ้ยเดือดร้อนใครเดือดร้อนน้อยนะวันนี้สาวๆก็จะทำต้มยำให้กิน ว้าวต้มยำมาใส่หิวข้าวแห้ง <laughs> มันคือยำวุ้นเส้นนะคะ ใส่หมูสับ
บ่ถึกแล้วนะ
เออก็ไปตลาดเมื่อยแห้งว่าจนเส้นพาสามีเมื่อเมื่อเมื่อวะออกคือกันเพื่อสิช้อปปิ้งแล้วนะคะโอ้ยนนนนนนขยะยังไม่มีซีฟู้ดนะเนี่ย <laughs> ยำฮอทดอก <laughs> อืมเอามะนาวขวดผสมบ่ลูกมันตั้งเปรี้ยวจี๊ดผสมไหมบ่มันจะเสียรสชาติอีกอืม
Daar ik
โอ้ยจวดจวดคุณนะ โอ้ยจุ้ยค่ะกับผู้สาวเห็นกับข้าวเลยแซ่บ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 กันละมังมันบสะใจต้องเปลี่ยนนะคะ นี่รุ่นใหญ่จัมโบ้นะคะ
ถ้ายังบ่สั่ง
Snake.
เอาพูดแล้วได้
No.
ยำวุ้นเส้นนะคะ อาทิตย์นี้กับน้องๆนะคะ หลานสาว โอ้โห นัวพี่น้องนัวนัวนะคะยำวุ้นเส้นหมูสับนะคะ คกกับพี่ละตั้งอยู่โลดตั้งอยู่เทิงเลยน้ำน้ำขี้ตะไคร้ไปแล้วว่าแต่สร้างให้เผลอนะ
Oh, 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 try me ball water. <laughs>
ส้มบ่